สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยนะคะ เกี่ยวกับหลักสูตรสายสถาปัตยกรรม แล้วก็การออกแบบจาก 2 มหาวิทยาลัยที่แบบตัวท็อปเลยของไทย ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากการบรรยายออนไลน์สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ในกิจกรรม CUKU Design Studio Workshop ที่เขาจัดให้น้องๆ มัธยมปลายที่สนใจด้านนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ ก็เป็นข้อมูลจากอาจารย์โดยตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักสูตร เนื้อหาการเรียนหรือว่าโอกาสต่างๆ ที่แต่ละที่มีให้ เหมือนแบบช่วยย่อยให้ฟังง่าย ๆ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ลองมาดูกันเลยค่ะ
ครับ การทำความเข้าใจเส้นทางพวกนี้มีประโยชน์มากนะครับ โดยเฉพาะน้องๆ หรือผู้ปกครองที่กำลังดูๆอยู่ว่าจะเรียนต่อทางนี้ดีไหม หรือคนที่อยากทำงานสายสถาปัตย์สายออกแบบเนี่ย การมีข้อมูลที่ถูกต้องมันช่วยตัดสินใจได้เยอะเลยครับ
จริงค่ะ ซึ่งกิจกรรม CUKU Design Studio Workshop ที่เป็นที่มาข้อมูลเราเนี่ย เขาจัดมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ เป็นความร่วมมือโดยตรงเลย ระหว่างคณะสถาปัตย์จุฬากับเกษตร อันนี้ข้อมูลจากท่านรองคณบดีสถาปัตย์จุฬาเลยค่ะ รศดรวาริศอ่องแตงอุบล
ครับ หลักๆก็คือเขาอยากให้น้องๆเข้าใจภาพรวมว่าศาสตร์นี้มันคืออะไร เรียนอะไรบ้าง จบไปทำอะไรได้ แล้วก็มีให้ลองฝึกทำโจทย์พื้นฐานด้วยนะ ได้ทดสอบความคิดสร้างสรรค์กันนิดหน่อย
ค่ะ เห็นว่าปีนี้มีทั้งแบบออนไลน์ที่เป็นเลคเชอร์แล้วก็มี on-site workshop ที่สถาปัตย์จุฬาด้วย แต่อันนี้สงวนสิทธิ์เฉพาะน้องม.6 หรือเทียบเท่านะคะ เพราะว่าสถานที่อาจจะจำกัดนิดนึง แต่เห็นว่าคนสนใจเยอะมากเลยค่ะ สมัครมา 600 กว่าคน เป็นม.6 ตั้ง 500 แน่
โห เยอะจริงครับ แล้วก็มีอาจารย์มาช่วยให้คำแนะนำถึง 18 ท่านเลยนะครับ จุฬา 12 เกษตรอีก 6 ท่าน
ค่ะ มากันแน่นเลย งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งจุฬาก่อนเลยดีไหมคะ หลักสูตรแรกที่ฮิตสุดๆ เลย ก็น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต หรือสทบหลักนะคะ ที่อาจารย์พิงค์ดรนามทิพยามีมาให้ข้อมูล
ครับ ตัวสาทบหลักสูตร 5 ปี อันนี้คือเรียนสถาปัตยกรรมแบบแกนหลักเลยนะครับจริงๆ เขามีแยกสาขาสถาปัตยกรรมไทยออกไปตั้งหากด้วย แต่ในกิจกรรมนี้เน้นตัวหลัก ที่น่าสนใจคือมีทางเลือก5 plus 1 คือเรียน 5 ปีแล้วต่อปโทอีกแค่ปีเดียวได้เลย
อ๋อ ดีจังค่ะ
ครับ โครงสร้างก็จะมีหมวดวิชาศึกษาทั่วไป วิชาเฉพาะทาง ทั้งวิชาแกน พื้นฐาน เทคโนโลยี แล้วก็มีวิชาเลือกเสรีด้วยครับ
เห็นว่าการเรียนจะค่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตามชั้นปีนะคะ ปีหนึ่งก็ปูพื้นฐานการออกแบบ 2D 3D การนำเสนอผลงาน ทั้งสีน้ำ สเก็ตช์คอมพิวเตอร์ จบด้วยออกแบบอาคารเล็ก
ครับ น้อยกว่า 150 ตารางเมตร
ๆ ใช่ค่ะ พอปี 2 โปรเจกต์ก็ซับซ้อนขึ้นเป็นโฮมออฟฟิศบ้าง ศูนย์การเรียนรู้บ้าง เห็นว่าได้ทำงานกับเจ้าของโครงการจริง ๆ ด้วย ได้คอมเมนต์ตรงๆ เลย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก ได้ประสบการณ์จริงตั้งแต่ปี 2 ปี 3 เลย
ค่ะ แล้วปี 3 ก็เป็นอาคารใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ยังไม่ถึงกับเป็นอาคารสูงมากนะคะ พวกคอนโด คลินิก สถานีขนส่ง แล้วก็เริ่มเรียนรู้เรื่องระบบอาคารพวกน้ำไฟอะไรแบบนี้
ครับพอขึ้นปี 4 นี้เจอของจริงเลย อาคารขนาดใหญ่พิเศษ หรืออาคารสูงไปเลย เช่น โรงพยาบาล หรือโครงการขนส่งซับซ้อน
แล้วปี 5 ก็คือทำวิทยานิพนธ์หรือ thesis แล้วค่ะ รวบรวมทุกอย่างที่เรียนมาเลย
ครับผม จุดที่อาจารย์พิงค์เน้นย้ำก็คือเรื่อง TCAS ด้วยนะครับกำหนดการต่างๆ การอัปโหลดเอกสาร สัมภาษณ์ ยืนยันสิทธิ์ต้องเป๊ะมาก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะน้องๆ ปีนี้ที่ต้องยืนยันสิทธิ์ 6-7 กุมภาแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ TCAS สำหรับปี 72 เหมือนว่าจะพิจารณาคะแนนฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์แยกส่วนกัน แล้วก็เพิ่มน้ำหนัก CUAAT เป็น 50 คะแนนเลยนะคะ
ๆ ครับ แล้วก็มีกำหนดด้วยว่าต้องเรียนวิชาฟิสิกส์มา หรือถ้าเป็นหลักสูตรนานาชาติก็ต้องมีคะแนนสอบฟิสิกส์มายื่น อันนี้ต้องเช็ครายละเอียดดีๆเลยครับ
ค่ะ ต้องตามข่าวกันใกล้ชิดเลย ทีนี้ขยับมาดูข้างในอาคารกันบ้าง หลักสูตรสถาปัตยกรรมภายใน หรือ Interior Architecture อันนี้อาจารย์เตย วิชุลดาวัฒนทรัพย์ กับอาจารย์ไมค์ดรพลดาอดุลเดชจรัสมาให้ข้อมูลค่ะ หลักสูตรนี้ต่างจากสถาปัตย์หลักยังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยคือเน้นการออกแบบพื้นที่ภายในอาคารครับ คือดูทั้งเรื่อง space handling ความงาม ฟังก์ชัน การเลือกใช้วัสดุ แต่ไม่ได้ดูแค่เรื่องสวยๆ งามๆ นะครับ ต้องคำนึงถึงพฤติกรรมมนุษย์ด้วย แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องวิศวกรรม สิ่งแวดล้อม ศิลปะ วัฒนธรรม เศรษฐกิจ ไปจนถึงเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมด้วยครับ
โอ้โห ดูละเอียดมากเลยค่ะ
ครับ เป็นหลักสูตร 5 ปีเหมือนกัน แต่ปีหนึ่งจะเรียนรวมกับสทบหลักก่อนครับ มีอาจารย์ประจำ 6 ท่าน แล้วก็อาจารย์พิเศษผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอกเยอะมาก
การเรียนก็ดูจะเจาะลึกเรื่องภายในไปเลยนะคะ ปี 2 เริ่มเรียน programming พื้นฐาน องค์ประกอบภายใน ออกแบบสเกลบ้าน
ครับ domestic scale พอปี 3 เทอมแรกก็เรียนเรื่องวัสดุ ระบบอาคารทำสตูดิโอออกแบบออฟฟิศหรืออพาร์ตเมนต์ เทอม 2 นี่น่าสนใจครับ เรียนเรื่อง renovation ปรับปรุงอาคารประวัติศาสตร์
ว้าว น่าสนุกค่ะ แล้วปี 4 ล่ะคะ
ปี 4 เทอมแรกเรียน Universal Design การออกแบบเพื่อทุกคน เทอม 2 เรียน Thai Contemporary ที่เน้นเรื่อง wellness หรือสุขภาวะ
ค่ะ แล้วปี 5 ก็ทำ thesis ตามความสนใจกับเรียนวิชาชีพเตรียมตัวทำงานจริง
ครับ ที่น่าสนใจคือผลงานนิสิตเขาก็ได้รับรางวัลเยอะนะครับ อย่าง TIDA Thesis of the Year ล่าสุดก็มี แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายมากทั้งเวิร์กช็อปจากบริษัทต่างประเทศอย่าง Allford Hall Monaghan Morris จากอังกฤษ หรือ Lecture Series แล้วก็มีทัศนศึกษาทั้งในและต่างประเทศอย่างไปเซี่ยงไฮ้ก็มีครับ
เปิดโลกทัศน์สุด ๆ เลยค่ะ จากข้างในอาคาร คราวนี้เราออกมาดูพื้นที่รอบ ๆ นอกอาคารกันบ้างนะคะ กับภูมิสถาปัตยกรรม Landscape Architecture อันนี้รศปารณชาติกุล หรืออาจารย์ปาล์มมาให้ข้อมูลค่ะ หลักสูตรนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือออกแบบทุกอย่างที่อยู่นอกตัวอาคารเลยครับ ตั้งแต่สวนหน้าบ้าน ร้านกาแฟไปจนถึงสวนสาธารณะใหญ่ๆ พื้นที่สีเขียว ท่าเรือ สวนสัตว์ สวนสนุก
โห กว้างมากเลยค่ะ
ครับ เพราะงั้นการวิเคราะห์พื้นที่หรือ Site Analysis เลยสำคัญมาก ต้องดูหมดเลยทั้งปัจจัยธรรมชาติ ดินน้ำต้นไม้ลมแดด แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น บริบทโดยรอบ เป็นหลักสูตร 5 ปี ปี 1 เรียนรวมเหมือนกันครับ
เส้นทางการเรียนก็ดูจะขยายสเกลไปเรื่อยๆ นะคะ ปี 2 เรียนรู้เรื่อง Material อย่างต้นไม้ การวิเคราะห์พื้นที่ก่อสร้างเบื้องต้น เริ่มออกแบบสเกลเล็ก
ครับ พวกสวนบ้าน ร้านกาแฟ พอปี 3 สเกลก็ใหญ่ขึ้น เป็นระดับเมือง สวนสาธารณะ พื้นที่ริมน้ำ หรืออาจจะเป็นสวนสัตว์ สวนสนุก theme park อะไรแบบนั้น
ปี 4 นี่ไปถึงการวางผังใหญ่ ๆ เลยอย่างผังมหาวิทยาลัย หรือการวางผังเชิงนิเวศ Ecology ที่เน้นเรื่องความยั่งยืนการอนุรักษ์
ใช่ครับ แล้วปี 5 ก็มี Option Studio ให้เลือกหัวข้อเฉพาะทางที่สนใจ เช่น ภูมิทัศน์วัฒนธรรม หรือวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ก่อนจะทำภูมิสถาปัตยนิพนธ์ที่เลือกโจทย์เลือกพื้นที่เองได้เลย
มีจุดเด่นอะไรอีกไหมคะสำหรับภูมิสถาปัตย์จุฬา
จุดเด่นมาก ๆ เลยคือ เขาเปิดมานานกว่า 45 ปีแล้วครับ เครือข่ายศิษย์เก่าเลยแข็งแรงมาก เหนียวแน่น หลายคนก็กลับมาเป็นอาจารย์พิเศษ แล้วกิจกรรมกับทริปทัศนศึกษาเยอะมากจริง ๆ ครับ ทั้งในประเทศต่างประเทศ มีเวิร์กช็อปกับต่างชาติ แล้วก็มีการเอางานประกวดแบบจริง ๆ หรือโครงการจริง ๆ มาเป็นโจทย์ให้นิสิตทำแล้วส่งประกวดเลย นิสิตก็คว้ารางวัลระดับชาติ ระดับนานาชาติกันเป็นประจำครับ
ฟังดูต้องรอบรู้มาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องธรรมชาติ เรื่องเมือง เรื่องคน พูดถึงเรื่องเมืองก็มีอีกหลักสูตรที่เน้นภาพใหญ่ขึ้นไปอีก คือการวางผังภาคและเมือง หรือ Urban Planning อันนี้อาจารย์ปั้นพงศิษฐ์ฟูสิริมาเล่าให้ฟังค่ะ อันนี้ต่างจากภูมิสถาปัตย์ยังไงคะ
จะต่างตรงที่การวางผังเมืองจะมองภาพรวมที่ใหญ่กว่า แล้วก็ไม่ได้เน้นแค่การออกแบบพื้นที่ทางกายภาพอย่างเดียวนะครับ แต่จะเน้นไปที่การจัดการและพัฒนาเมืองในหลาย ๆ มิติเลย คือรวมทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม สถาปัตยกรรม สังคมวิทยา รัฐศาสตร์ กฎหมาย นโยบายเข้ามาด้วยกันหมดครับ
อ๋อค่ะ
เป้าหมายคือผลิตบุคลากรที่จะไปพัฒนาเมืองในบทบาทต่างๆ ได้ครับ อาจจะเป็นผู้ประกอบการ นักพัฒนาเมือง นักออกแบบผังเมือง นักวางแผนยุทธศาสตร์ นักวิเคราะห์ข้อมูลเมืองคือได้หมดเลย เป็นหลักสูตร 5 ปีที่บูรณาการมากๆครับ หน่วยกิตก็จะเยอะหน่อย 169 หน่วยกิต
การเรียนก็ดูจะเน้นการวิเคราะห์วางแผนเยอะนะคะ ปีแรกๆทำความเข้าใจเมืองจากสเกลเล็กไปใหญ่ ปี 2 เรียนการนำเสนอ วิเคราะห์ข้อมูล บริบทสังคม ปี 3 เรียนเครื่องมือทางเทคนิค กฎหมาย เช่นการจัดรูปที่ดิน การอนุรักษ์ การทำนิคมอุตสาหกรรม
ครับ แล้วปี 4 ก็จะเน้นการพัฒนาเมืองแบบเชื่อมโยง จากนโยบายไปสู่คุณภาพชีวิตจริง ๆ ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกับหน่วยงานข้างนอกด้วยอย่างกทม ชุมชน หรือผู้ประกอบการ
แล้วปี 5 ก็ทำ thesis เหมือนกัน
ใช่ครับ จุดเด่นคือหลักสูตรนี้รองรับการสอบใบประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมผังเมืองได้โดยตรง แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการพัฒนา การบริหารจัดการ การวางแผน การมองอนาคตของเมือง แล้วก็ได้เรียนรู้จากงานวิจัยของอาจารย์ด้วยครับ ซึ่งมีหลายเรื่องน่าสนใจ เช่น การออกแบบเมืองเพื่อสุขภาพ การพัฒนาพื้นที่สาธารณะปน ฝรั่งเศส จีน สิงคโปร์ แล้วโจทย์ที่ทำบางทีก็เป็นโจทย์จริงที่นำไปสู่การพัฒนาจริงได้ด้วยครับ
สุดยอดเลยค่ะ มาถึงหลักสูตรสุดท้ายของจุฬาที่ดูจะแตกต่างจากเพื่อนๆ นิดหน่อย คือการออกแบบอุตสาหกรรมหรือ Industrial Design ID อันนี้อาจารย์ตุ๊กตา ดรตรีชดาโชติรัตนามาให้ข้อมูลค่ะ อันนี้เป็นหลักสูตร 4 ปีไม่ใช่ 5 ปี
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หรือวทบ นะครับ ไม่ใช่สทบ เน้นการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือ Product Design ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆ เฟอร์นิเจอร์ หรืออาจจะเป็นระบบบริการก็ได้ เป้าหมายคือสร้างดีไซเนอร์ นักวิชาการนักวิจัยที่คิดเป็นระบบ บูรณาการข้ามศาสตร์ได้ แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตัวเอง self-directed learning หลักสูตร 4 ปีอาจารย์ก็มีหลากหลายมากครับ ทั้งพื้นฐานทั้งสถาบันที่จบมา มีจากอังกฤษ อเมริกา สวีเดน นอร์เวย์ ไต้หวัน ออสเตรีย เบลเยียม ครบเลย
โครงสร้างการเรียนเขาเปรียบเป็นพีระมิดด้วยน่าสนใจดีค่ะ ฐานคือปี 1 ถึงปี 2 เทอม 1 เน้นพื้นฐาน ID แน่น ๆ กลางคือปี 2 เทอม 2 ถึงปี 3 มีวิชาเลือกให้เลือกเยอะถึง 18 หน่วยกิต แล้วยอดคือปี 4 ฝึกงานแล้วก็ทำโปรเจกต์จบ
ครับ ช่วงฐานนี่คือปูพื้นฐานแน่นจริง ๆ ทั้ง 2 มิติ 3 มิติ รูปทรง แสงเงา โครงสร้าง ฟังก์ชัน การทดลองวัสดุ แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติในเวิร์กช็อปจริง ๆ เลย ทั้งงานไม้ เรซิน โลหะ
ส่วนวิชาเลือกก็น่าสนใจมากเลยค่ะ มีตั้งแต่สิ่งทอ สร้างลายผ้า เซรามิก เครื่องประดับ เฟอร์นิเจอร์ ที่ได้ทำโมเดลทำเก้าอี้จริงเลย ไปจนถึงการออกแบบเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ที่ได้ทำงานกับธุรกิจจริงด้วย
ใช่ครับ ดูเปิดกว้างให้นิสิตค้นหาตัวเองมาก ๆ พอถึงปี 4 ตอนทำปริญญานิพนธ์หรือโปรเจกต์จบเนี่ย เขาก็มีแนวทางหรือ basis ให้เลือกถึง 6 แนวทางตามความสนใจเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ 6 แนวทางนี้
ก็จะมี user experience base เน้น human centered design Issue Base แก้ปัญหาสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม หรือตอบสนองเทรนด์อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่าง เกมสอนเพศศึกษา หรือผลิตภัณฑ์จากเปลือกทุเรียน
ค่ะ
Community Base อันนี้ลงไปแก้ปัญหาหรือพัฒนาชุมชนในพื้นที่จริงเลย Technology Base ก็เน้นเทคโนโลยีดิจิทัลสารสนเทศ Material Base เริ่มต้นจากวัสดุหรือวัตถุ เช่น เอาตะแกรงเหล็กมา upcycling เป็นเก้าอี้ หรือทดลองเซรามิกกับแนวคิดเรื่องการกัดกร่อน แล้วก็สุดท้าย Expression Base อันนี้จะก้ำกึ่งระหว่างศิลปะกับการออกแบบหน่อยๆ ครับ เช่นทำอาร์ตทอยหรือเครื่องประดับจากผงเหล็กในสนามแม่เหล็ก
โหหลากหลายมาก ทำให้นิสิตได้เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและสนใจจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วก็เห็นว่าหลักสูตรใหม่ปี 69 เขาเพิ่มวิชาบังคับด้านความยั่งยืนกับการตลาดเข้าไปด้วย แสดงว่าปรับตัวตามโลกตลอดเวลา แล้วก็มีทางเลือกเรียนต่อปโท ID แบบ 4 plus 1.5 ปีด้วยครับ
AU กันบ้างค่ะ อาจารย์ชนบุญนาคมาให้ภาพรวมว่าสถาปัตย์เกษตรมี 4 หลักสูตรปตรี เน้นความรู้ที่ต่อยอดได้ ความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking การใช้เทคโนโลยี แล้วก็การปรับตัว เริ่มที่ตัวหลักก่อนเลยค่ะ สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต สทบ ที่เกษตรเป็นยังไงบ้างคะ
ของเกษตรก็เป็นหลักสูตร 5 ปีเหมือนกันครับ ใช้หลักสูตรปรับปรุงปี 69 ล่าสุดเลย เขาจะเน้นย้ำเรื่องกระบวนการคิด การตั้งคำถาม การหาทางเลือก แล้วก็ critical thinking ควบคู่ไปกับ creative thinking ค่อนข้างมากครับ
การเรียนเป็นยังไงคะ
การเรียนก็จะคล้ายกับจุฬาครับ คือไล่จากพื้นฐานสเกลเล็กไปสู่สเกลใหญ่ และซับซ้อนขึ้นในปีสูงๆ ปี 1 เน้นกระบวนการคิด การตั้งคำถามจบที่อาคารเล็กๆ ปี 2 ดูบริบทที่อยู่อาศัยย่าน ทดลองโครงสร้างพื้นฐาน ปี 3 โจทย์จะซับซ้อนขึ้นตามบริบทปัจจุบัน เช่น ปรับปรุงศาลาว่าการกทมเดิม การออกแบบ Active Universal Design การอนุรักษ์อาคารร่วมสมัย เริ่มใช้เทคโนโลยีและวัสดุมากขึ้น ปี 4 เป็นสตูดิโอที่เกี่ยวกับบริบทเมือง ปัญหาซับซ้อน อาคารสูง โครงสร้างอาคารสูงต่างๆ และปี 5 ก็ทำวิทยานิพนธ์ ซึ่งอาจจะมีแนวทางหลากหลายให้เลือกทำได้ครับ เช่น ปรากฏการณ์เฉพาะพื้นที่ การตีความสถาปัตยกรรมเดิมใหม่ สถาปัตยกรรมเชิงนิเวศ ประเด็นทางสังคม หรือแม้แต่สถาปัตยกรรมชั่วคราว
ดูเหมือนจะเน้นการตั้งคำถามกับการคิดวิเคราะห์เยอะนะคะ
ใช่ครับ เขาพยายามเปิดช่องว่างให้นิสิตค้นหาตัวเอง โดยเฉพาะในปี 4 เทอมปลาย มีทางเลือกให้ไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ หรือจะเรียนต่อปโทแบบ 5 plus 1 ก็ได้ คือเก็บหน่วยกิตปตรีไปใช้ต่อปโทได้เลย แล้วก็มีสหกิจศึกษาด้วยครับ คือไปฝึกงานจริงจังในองค์กรเป็นทางเลือก แล้วก็มีทำโปรเจกต์ร่วมกับสถาบันต่างชาติอย่างฝรั่งเศสญี่ปุ่นด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ ต่อกันที่ภูมิสถาปัตยกรรมของเกษตรบ้าง อาจารย์พุทธาจันทราวิมลมาให้ข้อมูลค่ะ อันนี้มีอะไรเด่นๆคะ
จุดเด่นมาก ๆ เลยคือ หลักสูตรเขาได้รับรองจากทั้งสภาสถาปนิก แล้วก็สมาคมภูมิสถาปนิกประเทศไทย หรือทาลาด้วยครับ
อ๋อ
ค่ะ สำคัญเลยนะคะ
ครับ บัณฑิตจบไปก็สอบใบประกอบวิชาชีพได้เลย อาจารย์เขาก็เน้นย้ำเรื่องโอกาสในการทำงาน ว่าบัณฑิตได้งานตรงสายเยอะมาก อัตรา 80-100%เลย เงินเดือนเริ่มต้นก็ค่อนข้างดีครับ ประมาณ 22,000 ถึง 28,000 บาทขึ้นไป
หลักสูตรกี่ปีคะ
จ๋าเต็มเทอมตอนปี 5 เทอม 1 ก็ได้ ส่วนวิทยานิพนธ์จะทำครึ่งปีหลังตอนปี 5 เทอม 2 ครับ
จบไปทำงานได้หลากหลายเลยนะคะ ทั้งบริษัทออกแบบ ราชการ บริษัทก่อสร้าง อสังหา ฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่คอนเทนต์ครีเอเตอร์อย่างเพจดัง ๆ ก็มี
ใช่ครับ เรื่อง TCAS เขารับรวม 48 คน แบ่งเป็นรอบ portfolio 28 คน รอบโควต้า 10 คน แล้วก็รอบ Admission อีก 10 คน
เกณฑ์การรับล่ะคะมีอะไรน่าสนใจไหม
รอบ portfolio เขาเน้นดูความคิดสร้างสรรค์ ทักษะ ความตั้งใจนะครับ ไม่ได้เน้นรูปเล่มสวยหรู หรือรูปตัวเองเยอะๆ อาจารย์บอกว่าเน้นดูงานกับความคิดมากกว่า ส่วนรอบ 2 โควต้าต้องจบสายวิทย์ หรือมีหน่วยกิตวิทย์ตามเกณฑ์ รอบ 3 Admission ก็ใช้ PAT 4 กับ A-Level คณิต ฟิสิกส์ อังกฤษครับ
การเรียนเป็นยังไงคะ คล้ายจุฬาไหม
การเรียนก็จะไล่สเกลคล้ายๆกันครับ ปี 1 พื้นฐาน 2D 3D ปี 2 3 เรียนออกแบบพืชพันธุ์ เขียนแบบ สเกลใหญ่ขึ้น พวกบ้านจัดสรร สวนหลังคา สวนสนุก สวนสัตว์ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ปี 4 ก็จะเป็นเรื่อง ecology การวางผังในพื้นที่ธรรมชาติ ชุมชน urban planning ปี 5 ทำ thesis แต่เขามีโครงการน่าสนใจคือเรียนรู้ร่วมสร้างครับ อันนี้ให้นิสิตปี 3-4 ได้ทำงานจริงกับลูกค้าภายนอกเลย น่าจะได้ประสบการณ์เยอะมาก
ดีจังค่ะ ทีนี้มาดูหลักสูตรที่แตกต่างออกไปของเกษตรบ้างนะคะ วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมอาคาร หรือ BBIT อันนี้อาจารย์มุกพัทรนันท์พันภักดีมาเล่าให้ฟัง เป็นหลักสูตร 4 ปีไม่ใช่ 5 ปีเหมือน ID จุฬาเลย แต่เน้นเรื่องอาคารโดยตรง
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นวทบ 4 ปีที่เขาปรับปรุงใหม่สำหรับปี 69 เลยครับ ตั้งเป้าสร้างสถาปนิกรุ่นใหม่ ที่เน้นเรื่องความยั่งยืนกับนวัตกรรมอาคารโดยเฉพาะ
ค่ะ
บัณฑิตจบไปเนี่ย นอกจากจะสามารถทำงานเป็นสถาปนิกได้ หลังทำงาน 2 ปีแล้วไปสอบใบประกอบ ยังสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญอาคารเขียว หรือ Green Building Professional ด้วย ซึ่งอันนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆครับ
โอ้โห ฟังดูทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์โลกมาก ๆ เลยค่ะ เขาเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะในการเรียน
เน้นทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาคารสีเขียว อาคารประหยัดพลังงานเลยครับ สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง Resilience SDGs BCG Model คือเรียนตั้งแต่การออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม นิเวศวิทยา ความยั่งยืน การออกแบบภายในที่ส่งเสริมสุขภาวะ ไปจนถึงเทคโนโลยีอาคาร โครงสร้าง วัสดุ นวัตกรรมต่างๆ วิทยาศาสตร์สถาปัตยกรรม พวกความร้อน แสง เสียง การระบายอากาศ เปลือกอากาศ แล้วก็มีกลุ่มวิชา green โดยเฉพาะเลย เช่น การประเมินอาคารเขียวตามเกณฑ์ TREES หรือ LEED การออกแบบอาคารคาร์บอนเป็นศูนย์ การใช้พืชพันธุ์ประกอบอาคาร การออกแบบจากเศษวัสดุ
โอ้โห แน่นมากค่ะ
ครับ แล้วก็มีวิชาสนับสนุนอื่น ๆ ด้วย พวกคอมพิวเตอร์ BIM โปรแกรมวิเคราะห์พลังงาน การประมาณราคา ผังเมือง อสังหาริมทรัพย์สีเขียว คือครบวงจรเลยครับ หลักสูตรใหม่เขาลดวิชาบังคับลง เพิ่มวิชาเลือกให้เลือกความเชี่ยวชาญได้มากขึ้น มีฝึกงาน แล้วปีสุดท้ายก็ทำโครงงานสถาปัตยกรรมยั่งยืน ที่เทียบเท่าวิทยานิพนธ์ครับ
การเรียนก็ได้ลงมือทำเยอะไหมคะ
เยอะเลยครับ ปี 1 ก็เริ่มวาดมือ ทัศนศึกษา ปี 2 ออกแบบอาคารสาธารณะ ขนาดเล็กถึงกลาง เน้นเรื่องสุขภาวะ มีการใช้ simulation พิสูจน์ประสิทธิภาพด้วย อย่างใช้ CFD ออกแบบการระบายอากาศป้องกันโควิด หรือออกแบบแสงสว่าง
ค่ะ
ปี 3 ก็ทำโครงการใหญ่ขึ้น ดูเรื่องโครงสร้าง เช่น สนามบิน แล้วก็ได้ไปดูงานอาคารเขียวจริง ๆ ปี 4 ก็เรียนเรื่องพัฒนาอสังหา ทำโครงการใหญ่ แล้วก็ทำโครงงานจบ นิสิตเขาก็ได้รับรางวัลประกวดแบบเยอะนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดอาคารเขียวมาก
TCAS รับกี่คนคะหลักสูตรนี้
ๆ ครับรวม 36 คนครับ รอบ portfolio 10 คน รอบโควต้า 11 คน รอบ admission 15 คนครับ
ค่ะ และหลักสูตรสุดท้ายจากมเกษตรานะคะ วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรม การออกแบบผลิตภัณฑ์เชิงบูรณาการ หรือ IPDI อาจารย์โอ๊คนรชัยยุวบูรณ์มาให้ข้อมูลค่ะ อันนี้ก็วทบ 4 ปีเหมือนกัน น่าจะคล้ายๆ ID จุฬาไหมคะ
มีความคล้ายในแง่ที่เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์เหมือนกันครับ แต่ IPDI ของเกษตรเขาจะเน้นคำว่าเชิงบูรณาการกับนวัตกรรมค่อนข้างมาก ดูเหมือนจะผสมผสานความเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปเยอะกว่า แล้วก็เน้นการมองเป็นระบบนวัตกรรมทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตัว Product อย่างเดียว เปิดมาประมาณ 7 ปีแล้วครับ
การเรียนเขามีธีมในแต่ละเทอมด้วยน่าสนใจจังค่ะ
ใช่ครับ เขาแบ่งเป็นธีมเลย อย่างปี 1 เทอม 1 เป็น Visual Object เน้นพื้นฐานความคิดสร้างสรรค์ ทักษะการวาด การนำเสนอ ปี 1 เทอม 2 เป็น Function Formation ดูเรื่องรูปทรงกับประโยชน์ใช้สอย การทำต้นแบบ
ค่ะ
ปี 2 เทอม 1 นี่ Human Centered เน้นปัจจัยมนุษย์ การยาศาสตร์หรือ Ergonomics ถึงขั้นไปเรียนกายวิภาคจากร่างอาจารย์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับผู้สูงอายุ
โหจริงจังมาก
ครับ ปี 2 เทอม 2 เป็น Sustainability เน้นความยั่งยืน Nature Based Solution Eco Design วัสดุเหลือใช้ ทำงานร่วมกับคณะสัตวแพทย์ด้วยในแนวคิด One Health ปี 3 เทอม 1 เป็น Tech Innovation ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ ทำงานกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ อย่างอาจารย์ยกตัวอย่าง อุปกรณ์ให้ผู้สูงอายุเล่นกับแมว
น่ารักจังค่ะ
ครับ ปี 3 เทอม 2 เป็น Business and Social Innovation อันนี้ทำงานกับชุมชน หรือผู้ประกอบการ ดูเรื่อง Product Service System พอปี 4 เทอม 1 ก็ไปสหกิจศึกษาเลยครับ ทำงานจริง 6 เดือนเต็ม ในบริษัทอย่าง Plantoys Modern Form SCGP แล้วเทอมสุดท้ายปี 4 เทอม 2 ก็ทำโครงงานนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เชิงบูรณาการ เทียบเท่าวิทยานิพนธ์ ซึ่งต้องมีประเด็นเรื่องความยั่งยืน เทคโนโลยี แล้วก็ความเข้าใจมนุษย์อยู่ด้วย
มีตัวอย่างโครงงานจบที่น่าสนใจไหมคะ
มีครับ อย่างเช่น อุปกรณ์ช่วยเคลื่อนไหว Mobility การ upcycling วัสดุ โคมไฟจากดอกดาวเรือง หรือแม้แต่ส้วมกระดาษเคลื่อนที่สำหรับใช้ในสถานการณ์ภัยพิบัติ
ว้าว สร้างสรรค์มากเลยค่ะ
ครับ เขาก็มีวิชาเลือกร่วมกับหลักสูตรอื่น มีกิจกรรมดูงาน เลคเชอร์ ทดสอบผลิตภัณฑ์กับผู้ใช้จริงในงาน Play Day ส่งเสริมการประกวด ซึ่งก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีผลงานที่ได้นำไปใช้จริงด้วย อย่างอุปกรณ์ในโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน
จบไปทำงานได้หลากหลายเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นได้ทั้งนักออกแบบ Creative R&D การตลาด หรือเป็นผู้ประกอบการเองก็ได้ TCAS รับ 25 คนครับ ใช้คะแนน TPAT 4 หรือ TPAT 21 ก็ได้ แล้วรอบ 2 โควต้าเขามีโควต้าพิเศษด้วยนะ อย่างโครงการเมล็ดพันธุ์สู่ศาสตร์แห่งแผ่นดินสำหรับทายาทธุรกิจหรือเกษตรกร หรือโควต้าความสามารถพิเศษด้านดนตรี ศิลปะ หรือนักประดิษฐ์ครับ
ฟังมาทั้งหมด 9 หลักสูตร ทั้งจุฬาทั้งเกษตรนี่ข้อมูลแน่นมากจริง ๆ ค่ะ พอจะสรุปภาพรวมความเหมือนหรือความต่างที่ชัด ๆ ได้ไหมคะ
ครับสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือทุกหลักสูตรเลยนะครับ ไม่ว่าจะ 4 ปี 5 ปี วทบ หรือสทบ เนี่ย ต่างก็เน้นพื้นฐานการออกแบบที่แข็งแกร่งเหมือนกันหมด แล้วก็ให้ความสำคัญกับประเด็นร่วมสมัยมาก ๆ อย่างเรื่องความยั่งยืน เทคโนโลยี และก็การนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาจริงในสังคมและสิ่งแวดล้อม อันนี้คือเห็นชัดในทุกสาขาเลยครับ
แล้วจุดต่างล่ะคะ พอจะเห็นไหม
จุดต่างหลักๆ ก็คงเป็นเรื่องระยะเวลาเรียน 4 ปีกับ 5 ปี ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อวุฒิการศึกษา วทบ กับสทบ แล้วก็เส้นทางการขอใบประกอบวิชาชีพในบางสาขา อย่างสถาปนิกหลักหรือภูมิสถาปนิกเนี่ย หลักสูตร 5 ปีมันก็จะตรงทางมากกว่า แต่หลักสูตร 4 ปีเขาก็จะมีจุดเด่นเฉพาะทางของตัวเอง อย่าง BIT ที่เน้นอาคารเขียวมากๆ หรือ ID กับ IPDI ที่เน้นผลิตภัณฑ์กับนวัตกรรมไปเลย
ค่ะ
นอกจากนั้นก็อาจจะต่างกันบ้างในรายละเอียดของวิชาหรือโครงการพิเศษ หรืออาจจะเป็น วัฒนธรรมองค์กร บรรยากาศการเรียนอะไรทำนองนั้นนิดหน่อยครับ
อีกเรื่องที่ดูเหมือนจะเน้นกันมาก ๆ ทั้งสองที่เลยคือเรื่องการฝึกฝน กระบวนการคิดนะคะ ทั้ง critical thinking และ creative thinking
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก คือเขาไม่ได้สอนแค่ว่าออกแบบยังไง how แต่สอนให้คิดว่าทำไม why ต้องออกแบบแบบนี้ การตั้งคำถาม การหาทางเลือก การวิเคราะห์ปัญหาอย่างรอบด้าน เหมือนจะเป็นทักษะสำคัญที่ทุกหลักสูตร พยายามจะปลูกฝังให้นิสิตเลยครับ
แล้วเรื่องการเตรียมตัวสมัครอย่าง portfolio ล่ะคะ มีคำแนะนำอะไรบ้างไหม เห็นอาจารย์หลายท่านพูดถึงเรื่อง AI ด้วย
ครับ เรื่อง AI ก็น่าสนใจ อาจารย์หลายท่านก็ย้ำเหมือนกันว่า AI มันเป็นแค่เครื่องมือช่วยทำงาน แต่ทักษะพื้นฐานจริง ๆ อย่างการวาด การสเก็ตช์การคิด การออกแบบด้วยมือเนี่ย ยังไงก็สำคัญที่สุด
ค่ะ
ส่วน portfolio คำแนะนำหลักๆ เลยคือ พยายามทำให้กรรมการเห็นกระบวนการคิดของเราครับ ไม่ใช่แค่โชว์ผลงานสวยๆ อย่างเดียว ต้องแสดงให้เห็นว่าเรามีไอเดียยังไง เราพัฒนาต่อยอดความคิดมายังไง เราสนใจอะไรเป็นพิเศษ พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็เช็คข้อกำหนดของแต่ละหลักสูตรแต่ละรอบให้ดีๆ ด้วยนะครับ เพราะบางทีอาจจะกำหนดไม่เหมือนกันเลย
ข้อมูลทั้งหมดนี้คงเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะสำหรับน้อง ๆ หรือใครก็ตามที่กำลังตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้ ได้เห็นภาพรวมของทั้งสองมหาวิทยาลัยแบบชัด ๆ เลย
แน่นอนครับ การได้รู้ว่าแต่ละที่เขาเน้นอะไร มีวิธีการสอนแบบไหน มีโอกาสพิเศษอะไรให้เราบ้างเนี่ย มันช่วยให้เราเลือกที่ที่มันคลิกกับเราหรือใช่กับเรามากที่สุดได้ เพราะจริง ๆ แล้วนอกเหนือจากชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย ความเข้ากันได้กับหลักสูตร กับสไตล์การเรียนการสอนมันก็สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยครับ
ฟังมาทั้งหมดมีข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจผุดขึ้นมาในหัวค่ะ คือเราคุยกันเรื่องทักษะเฉพาะทางเยอะมากเลย แต่ดูเหมือนว่าการเรียนสายออกแบบหรือสถาปัตย์เนี่ย มันน่าจะได้ทักษะอีกอย่างที่เรียกว่า วิธีคิดแบบนักออกแบบหรือ designer mindset ติดตัวไปด้วย คือความสามารถในการมองปัญหาที่มันซับซ้อน แล้วก็เห็นโอกาสมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แล้วก็สร้างสรรค์ทางแก้ปัญหาขึ้นมา เลยอยากชวนคิดต่อนะคะว่าถ้าเราฝึกฝนวิธีคิดแบบนี้จนมันแบบคล่องแล้วเนี่ย มันจะมีประโยชน์กับชีวิตเราในด้านอื่นๆ ยังไงได้อีกบ้าง แม้ว่าสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ไปทำงานเป็นสถาปนิกหรือดีไซเนอร์โดยตรงก็ตาม น่าคิดนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลหลักสูตรสถาปัตย์และการออกแบบของจุฬาและเกษตรด้วยกัน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ
ยินดีครับผม